สวัสดีค่ะมาค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในแรนดอมในหัวข้อ ทุกรูปแบบบนโซเชียลที่คุณทำคนที่ชอบมอง และคิดอย่างไร ส่วนคนที่ไม่ชอบมองและคิดอย่างไร และก็พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้คุณนะคะ ในตอนนี้ทำอะไรนะคะ <coughs> มาค่ะ ก่อนอื่นขอดูตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง The Moon โอ้โห ช่วงนี้พลังงานของคุณอยู่ในความวุ่นวายค่ะ <coughs> กำลังอยู่ในความวุ่นวาย การทะเลาะเบาะแว้งหรือคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า ผู้คนกำลังมีการแข่งขัน หรือกำลังมีการแข่งขันอะไรบางอย่าง โอ้โห อยู่ในช่วงที่กำลัง ไขว่คว้าค่ะกำลังอยู่ในบทบาทที่เรียกว่าเป้าหมายสิ่งที่คุณทำหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณทำคุณต้องขมักเขม้นต้องแข่งกับคู่แข่งเยอะแยะมากมายเพื่ออะไรเพื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับผ่านทางช่องออนไลน์ ขายของหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แน่นอนค่ะคู่แข่งของคุณก็มีระดับที่เรียกว่าหลากหลายรูปแบบที่เข้ามาความโชคดีถ้าใครผ่านบทบาทนี้ไปได้ ก็เจอสิ่งที่ดีๆของขวัญ ของขวัญจากความโชคดีในสิ่งนี้นะคะ อยู่ในบทบาทที่คุณเบื่อหน่ายมาก อยากเป็นอิสระ เบื่อหน่ายวุ่นวายผู้คนเยอะแยะมากมายความคิดเห็นที่แตกต่าง คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้น คนนั้นจะเป็นแบบนี้คนนี้จะเป็นแบบนั้นคือ ตอนนี้คุณบอกขอเป็นอิสระขอไปปลดปล่อยขอทำอะไรก็ได้ที่ออกจากจุดนี้หรือสถานการณ์นี้ ในช่วงนี้รู้สึกคุณเครียดมากค่ะ เครียดมากในบทบาทที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความโชคดีนะคะ ความโชคดีจะมาพร้อมกับความวุ่นวายค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนเป็นทุกขลาภคุณก็ให้อยู่ในบนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็ พื้นฐานของศีลธรรมคุณงามความดีนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นทิศทางดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง คุณอาจจะผ่านบทบาทที่เรียกว่าโอ้โหกว่าจะมีวันนี้กว่าจะเจอสิ่งที่ดีที่สุดกับชีวิตคุณต้องอยู่ในสภาพที่เรียกว่าบางคนไม่ได้ดูแลตัวเองเลย บางคนไม่ได้ดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเองเลย มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวว่า ฉันจะต้องไปให้ได้ ฉันจะต้องทำให้ได้ แล้วก็มีผู้คนที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณอาจจะมีเรื่องกระดาษเรื่องกฎหมายของคนในครอบครัวความคิดเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตทำให้คุณคิดมากค่ะ อยู่ในภาวะที่อยากออกห่างสถานการณ์แบบนี้ เพราะสถานการณ์แบบนี้กดดันคุณเหลือเกินเครียดเหลือเกิน โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวกับสังคมที่คุณรู้จักนะคะ อาจจะมีคำพูดหรือการกระทำหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็เลยทำให้คุณ อยากจะไปพักผ่อนทำให้คุณอยากจะไปอยู่กับตัวเอง ไปที่ไหนก็ได้สักแห่งที่ ห่างไกลจากความวุ่นวายสักระยะหนึ่งระยะนี้นะคะ นี่คือความคิดเห็นของคุณแล้วก็ เป็นสิ่งที่เรียกว่าตัวตนแล้วก็พลังงานของคุณมา เรามาเข้าตามหัวข้อค่ะ รูปแบบบนโซเชียลที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดนะคะ คนที่ชอบมองอย่างไรนะคะ คนที่ชอบมองอย่างไร ในสิ่งที่คุณทำนะคะ โอ้ คิดค่ะ พลังงานคิด คิดทบทวน รูปแบบที่คุณทำบนโซเชียลนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ จะเป็นการถ่ายรูป เป็นการทำงาน เป็นการสื่อสารผ่านช่องโซเชียลนะคะ รูปแบบทุกรูปแบบเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกคนมองมาที่คุณ เขามองว่าคุณมีการระมัดระวัง คุณมีการปกป้อง คุณมีเซนส์สัมผัส คุณมีการหยิบยื่น โอ้โห คุณเป็น The High Priestess ไหมเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักทำนายทายทัก หรือไม่งั้นก็คุณเป็นคนที่เรียกว่าชอบดูดวงก็ได้ ชอบฟังอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ความคิดดีๆ ไอเดียดี ๆ จากสิ่งที่คุณรับฟัง จากสิ่งที่คุณได้เห็นนะคะ และผู้คนเขายังมองว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปัน เป็นคนที่มีความรักและจริงใจจริง ๆ เป็นคนที่มีความหนักแน่น โอ้โห ไพ่สัญชาตญาณ ไพ่เซนส์สัมผัสของคุณขึ้นเยอะมากค่ะ ขึ้นในบทบาทที่เรียกว่าทุกอย่างที่คุณทำคือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเขามีความภูมิใจหรือมีพลังงานของความบริสุทธิ์นั่นก็คือเขาได้สติปัญญาหรือได้บางอย่างจากสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วที่สำคัญยังมีคนแอบชอบคุณด้วยนะคะ มีคนอยากจะมาหยิบยื่นความรักความ สิ่งที่ดีๆมาหยิบยื่น <laughs> ความรักความลุ่มหลง มีใครกำลังแอบลุ่มหลงคุณนะคะ แอบเสน่หาคุณ เขาเป็นคู่คุณก็ได้ค่ะ เป็น ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่เข้ามามีส่วนที่เรียกว่าแอบชื่นชอบ แอบหลงไหลในความเป็นคุณความเฉลียวฉลาดสติปัญญาหรือในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็มีรู้สึกจะมีธาตุลมด้วยนะคะธาตุลมก็เมถุนตุลกุมนะคะ เข้ามามีบทบาทที่ทำให้ เขาเห็นแล้วรู้สึกอยากจะตัดสินใจเรียนรู้รู้จักคุณอยากจะเข้ามาชีวิตในชีวิตคุณอย่างกระทันหันเลยค่ะ อยู่ในบทบาทที่ลุ่มหลงมากๆลุ่มหลงหลงไหล ในความเป็นคุณ ซึ่งแม่หมอไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณทำอะไรทาง ช่องทางผ่านโซเชียลนะคะ แต่ชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวธาตุลมนี่คือฉับพลันทันทีทันใจอยากรู้จักอยาก เรียนรู้คุณเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ The Tower เขาจะมาหาคุณตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะจะติดต่อมาค่ะเขาจะติดต่อมาหาคุณทันทีทันใดเขาจะไม่รอไม่ลังเลละตัดสินใจแล้วยังไงก็ขอให้ได้เรียนรู้รู้จักเพราะเขาถูกชะตาคุณเหลือเกินเหมือนเป็นครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนี่คือคนที่เขาชอบคุณนะคะแล้วคนที่เขาเห็นในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำเขารู้สึกว่าคุณมีไอเดียหรือคุณมีสิ่งที่เรียกว่าน่าสนใจน่าหลงไหลมากรูปลักษณ์ภายนอกของคุณดูน่าลึกลับน่าสนใจแต่คุณก็มีการปกป้องตัวเองคุณก็มีความเย็นความนิ่งแล้วที่สำคัญคุณยังเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษคุณยังเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางที่ถูกต้องทั้งที่จริงๆแล้วการแต่งตัวบุคลิกภายนอกของคุณอาจจะดูแปลกแตกต่างกว่าผู้อื่นแต่ความคิดความอ่านของคุณนะคะเป็นบทบาทที่ไม่อยากเชื่อที่เขาเรียกว่าชอบแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดแต่ที่ไหนได้เป็นคนธรรมะธรรมโมนี่คือสิ่งที่คนที่ชอบเข้ามาเห็นคุณแล้วเขาเกิดอาการคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยากจะรู้อยากจะรู้จักโดยเฉพาะชาวธาตุน้ำธาตุลมนะคะมาแน่นอนค่ะพุ่งเป้ามาที่คุณแล้วอาจจะส่งข้อความอาจจะโทรมาหรือจะมาหาคุณเลยก็ว่าได้นะคะมาแล้วคนที่ไม่ชอบล่ะคะ คนที่ไม่ชอบคิดและรู้สึกหรือมองอย่างไรในสิ่งที่คุณทำคนที่ไม่ชอบนะคะ ไฟ โอ้โห เป็นธรรมดาค่ะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มีคนชอบก็ต้องมีคนอิจฉานะคะสัจธรรมของมนุษย์ มีหญิงก็ต้องมีหยางแน่นอนคนที่ไม่ชอบคุณล่ะคะคนที่ไม่ชอบคุณ เขามองและ คิดกับคุณในรูปแบบใดในช่องทางโซเชียลที่คุณทำนะคะไฟค่ะ ไฟในที่นี้ที่เรียกว่า ไฟอิจฉาก็ได้ไฟริษยาก็ได้ร้อนรุ่มก็ได้เหมือนอยู่ในบทบาทที่เรียกว่าโอ้โหดวงจิตที่ไม่มีความสงบสุขเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขในสิ่งที่คุณแสดงออกมาหรือในสิ่งที่คุณเป็นทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะเขาอยากเป็นเหมือนคุณค่ะเพราะเขาอยากทำได้เหมือนคุณเพราะเขาอยากมีความเป็นโดดเด่นมุ่งมั่นหรืออยากได้รับการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของเขาจะหมกมุ่นไปในทิศทางที่พลังงานลบลบมากลบมากนั่นก็คือลบในชนิดที่เรียกว่าอคติในสิ่งที่คุณทำเพราะอะไรเพราะเขา คิดว่าสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นเขาสามารถสร้างได้เขาสามารถเติมเต็มตัวเองได้เขาสามารถมีอะไรที่เก่งกว่าคนรู้มากกว่าคุณฉันมีเพียบพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทองเขากอดเก็บสิ่งที่เขามีเขาคิดว่าเขาประสบผลสำเร็จแล้วแล้วสิ่งที่คุณทำทำไมเขาถึงไม่พอใจเพราะว่าสิ่งที่เขากอดเก็บเป็นสิ่งที่จับต้องยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้มีแต่เป็นเพียงแค่เขาคิดหรือยึดมั่นในสิ่งนั้นนั่นเองค่ะพอเห็นในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำก็เกิดการไฟแห่งความอิจฉาไฟแห่งการเปรียบเทียบไฟแห่งการอยากยึดครองอยากครอบครองอยากจะเป็นเหมือนคุณในบทบาทนั้นนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เรียกว่ามองโลกในแง่ดีนะคะเป็นคนที่คิดดีเป็นคนที่เรียกว่าชอบอะไรที่เป็นสิ่งของสวยงามแล้วเขาก็จับจ้องชีวิตคุณนะเขาชอบส่องชีวิตคุณด้วยนะคะบุคคลที่ไม่ชอบคุณแล้วในสิ่งที่คุณทำหรือในสิ่งที่คุณเป็นบนโซเชียลทำให้เขาติดตาม <laughs> ติดตามแล้วก็ทำลายลับหลังอ่ะถ้าจะพูดว่า ติดตามส่องคุณนะส่องคุณทุกรูปแบบส่องแล้วส่องอีกส่องเพื่ออะไรส่องเพื่อหาวิธีที่เรียกว่าหาข้อติข้อเตือนหาในบทบาทที่อยากทำอะไรลับหลัง อยากเป็นในบทบาทที่เรียกว่าอยากจับผิดหรืออยากจะมองชีวิตคุณทั้งที่จริงๆแล้วเขามีสิ่งที่เรียกว่าการที่เขาส่องแล้วเขาเห็นแค่เพราะพลังงานของคุณเป็น The Hermit นั่นก็คือเป็นฤาษีหรือเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีอยู่ในบทบาทที่ไม่ชอบยุ่งกับใครแต่เขาก็มีพลังงานที่อยากหรือคิดว่าคุณจะต้องทำอะไรที่ไม่โอเคทำอะไรที่ไม่ดีทำอะไรที่ผิดศีลธรรมหรือคุณอาจจะทำอะไรที่ เป็นพลังงานดึงดูดให้คนมารักมาหลงหรือเป็นพลังงานที่เรียกว่าเจ้าชู้แน่นอนเลยในบทบาทที่คุณเป็นในบทบาทที่เขาส่งมาที่คุณจริงๆแล้วภาพลักษณ์ของคุณอาจจะดูเป็นเหมือน The Hermit หรือเป็นฤาษีเป็นคนมีศีลมีธรรมแต่เขาไม่เชื่อค่ะเขาไม่เชื่อว่าจะมีคนแบบนี้ในโลกนี้จะมีคนแบบนี้ในสถานที่หรือสิ่งนี้จะมีคนที่จริงใจหรือจะมีคนที่รู้จริงหรือจะมีคนที่มาในแบบนี้จริงๆเพราะอะไรเพราะเขาทำไม่ได้ค่ะเพราะเขามีอคติเพราะเขามีพลังงานลบเพราะเขายึดอยู่ในพลังงานที่เรียกว่าอาจจะอยู่ในพลังงานของความเจ็บปวดหรือสิ่งที่เขาลุ่มหลงนั่นเองคนที่มีพลังงานลบนะคะต่อให้เราทำดีขนาดไหนเขาก็ไม่มองเราดีหรอกค่ะเพราะเจตนาของเขาคือมองเราลบอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเสียเวลาเปล่านะคะถ้าคุณอยากจะสำเร็จหรือถ้าคุณอยากเป็นตัวตนของคุณจริงๆอย่าสนพลังงานลบค่ะทำในสิ่งที่คุณชอบทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าทำแล้วมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนใครจงทำไปเถอะค่ะ แล้วที่สำคัญเขามองอีกด้านหนึ่งคือความสำเร็จของคุณ เมื่อไหร่ที่เขาเห็นความสำเร็จของคุณ เห็นคุณประสบผลสำเร็จ เห็นสิ่งที่คุณทำอุดมสมบูรณ์เขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตตัวเองมากๆ เบื่อหน่ายทำไมเขาถึงไม่โชคดี เขาอยากมีพลังงานที่เรียกว่า อยากได้สิ่งที่ดีๆ อยากมีการสื่อสารหรือเขาอาจจะมีปัญหาการหย่าร้าง มีปัญหาครอบครัวก็ได้ ก็เลยทำให้เขาอยู่ในพลังงานที่มองโลกในแง่ร้าย พอมาเจอพลังงานของคุณ ซึ่งเป็นพลังงานที่เรียกว่า อาจจะทำสิ่งที่ดีๆ เพื่อกับใครหลาย ๆ คน เขาก็เลยคิดลบค่ะ เพราะเขาอยู่ในช่วงที่เรียกว่าการสูญเสียนั่นเอง การไม่สมหวังในบทบาทชีวิตครอบครัว พอมาเจอพลังงานของคุณ ซึ่งทำผ่านทางช่องโซเชียล ก็เลยทำให้เขารู้สึกตะขิดตะขวงนิดนึงว่าไม่มีจริงหรอก อันนี้ก็น่าเห็นใจเขานะคะ เป็นบทบาทเพิ่งบาดเจ็บมาหรือเพิ่งสูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่าง เขาก็เลยเป็นบทบาทที่ยังไม่สามารถเปิดใจยอมรับหรือมองเห็นอะไรใหม่ ๆ ในทิศทางด้านที่ดีได้ เขาก็ต้องไปเคลียร์แล้วล่ะค่ะ เพราะไพ่นรกขึ้นนะคะ <laughs> ความคิดที่ลบๆของเขา เขาต้องไปเคลียร์บทบาทนี้ แม่ชีวิตคนเรานะคะ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ถ้าความเจ็บปวดจะทำให้เขามองโลกในแง่ร้าย เขาก็ต้องหันมาดูที่ตัวตนของเขาแล้วล่ะค่ะว่าเขาพลาดในสิ่งใดไม่เกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะ ความสำเร็จของคุณทำต่อไปค่ะเพื่อนๆ แล้วเรามาดูพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองและต้องการให้คุณทำอะไรในช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองและอยากให้คุณทำอะไรในช่วงนี้แน่นอนค่ะ ท่านอยากให้คุณนะคะ มองในพลังงานที่เรียกว่าการให้อภัยนะคะ การให้อภัยเพราะคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์มากๆ คุณมีหัวใจที่เรียกว่าเป็นเหมือนดอกไม้ของสวรรค์หรือเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่มีพลังงานบวกๆ เป็นพลังงานที่เรียกว่าเติมเต็มให้กับใครหลายๆคน ปลดปล่อยชีวิตที่เรียกว่า ความกดดัน เป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนได้พบเส้นทางที่ดีๆ หรือความอุดมสมบูรณ์ หรือไอเดียหรือสิ่งที่คุณทำเติมเต็มอะไรในทิศทางที่ดีท่านนะคะ มองเห็นว่าจริง ๆ แล้วคุณอาจจะดูเหมือนเหน็บหนาวหรืออยู่ในความขาดแคลนหรืออยู่ในความยากลำบากที่ต้องต่อสู้ในช่วงนี้ท่านบอกไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ เพราะอะไรความอุดมสมบูรณ์ เจตนาดี ปรารถนาดี การกระทำที่มาถูกทิศถูกทางจะทำให้คุณนะคะ มีในสิ่งที่เรียกว่าคุณต้องการนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่มีการประสบผลสำเร็จหรือเงินทองคุณยังไม่ระดับที่เรียกว่าพอประทังชีวิตอะอยู่ได้พอประทังชีวิต แต่ยังเป็นห่วงในช่วงที่เราอาจจะ อยู่ในวัยชราหรือเป็นห่วงคนรอบข้าง คนที่เราต้องดูแลก็ได้ ท่านบอกไม่ต้องกังวลค่ะ สิ่งนี้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะมั่งคั่งนะคะ คุณปลูกอะไร คุณหว่านอะไรไว้กำลังเติบโต ถ้าเติบโตเต็มที่ โอ้โห คุณจะมีตัวเลือกเยอะแยะเข้ามาจนชนิดที่เรียกว่า คุณจะรู้สึกอยากเดินออกจากสิ่งสิ่งนี้เลยล่ะค่ะ ธุรกิจที่คุณเคยปลูกไว้แล้ว คุณเคยปลูกอะไรไว้ คุณเคยวางแผนอะไรไว้ คุณเคยเริ่มต้นอะไร สิ่งนี้แหละค่ะจะกลับเข้ามาในอนาคตของคุณ อนาคตซึ่งไม่ไกล แต่สิ่งนี้ต้องผลักดันด้วยพลังงานบารมีนะคะ คุณจะต้องมีบารมี มีศีลสมาธินะคะ มีทานบารมี แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จในทิศทางนี้ทำไมท่านถึงมองในบทบาทนี้หรือสิ่งที่ท่านนะคะ มองเห็นก็คือในอดีตคุณอาจจะพลาดก็ได้ คุณอาจจะถูกหักหลัง ถูกหักหลังในบทบาททำธุรกิจโดนหักหลัง โดนหักหลังจากคนที่คุณรัก โดนหักหลังจากเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างในบทบาทที่เรียกว่าอาจจะด้วยความที่เราไว้ใจ ด้วยความที่เราเชื่อใจ ด้วยความที่เรามองโลกในแง่ดี อาจจะเป็นคนที่อยู่ในบทบาทที่ชอบสวดมนต์ภาวนา ไม่ถือสาใครด้วยความไว้ใจใคร ด้วยความที่เรียกว่ามองโลกในแง่ดีเกินไป เราเป็นคนดีได้นะคะ มองโลกในแง่ดีได้ แต่เราต้องมีขอบเขตให้กับตัวเองนะคะ เราต้องมองในหลักของความเป็นจริงในบทบาทที่เรียกว่า มีคนรักก็มีคนเกลียด เมื่อมีใครที่เข้าหาเราด้วยสิ่งที่เรามีหรือตัวตนของเรา เราต้องดูณจุดนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย คนที่เข้ามาหาเราเขาต้องการอยากเรียนรู้รู้จักเราจริง ๆ หรือเขาต้องการทรัพย์สินของเรา สิ่งนี้ถ้ามองเป็นในบทบาทที่เรียกความเป็นจริง คุณต้องมีพื้นฐานบรรทัดฐานให้กับตัวเอง ประสบการณ์สอนคุณแล้วนะคะ เพราะคุณอาจจะเคยโดนหักหลังมา แต่ก่อนคุณมั่งคั่งร่ำรวยมากค่ะ เป็นระดับที่เรียกว่าโอ้โหเหลือกินเหลือใช้ แต่ณปัจจุบันคุณอยู่ในความเหน็บหนาว เพราะอะไรโดนหักหลัง แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะสิ่งใดที่เคยเป็นของของคุณจะกลับมานะคะเพื่อนๆ จะกลับมาสิ่งของนั้นเคยเป็นของของคุณ เขาจะกลับมาเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า การไว้ใจ การเชื่อใจ การใจดีกับใครต้องมีขอบเขตในสิ่งนั้นนะคะ เป็นบทบาทให้คุณได้เรียนรู้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามากำกับนะคะ ในอนาคตตัวเลือกมีเยอะแยะมากมายที่เข้ามา สิ่งที่จะหนุนได้ก็คือศีลธรรมคุณงามความดี การหยิบยื่นความปรารถนาดีเรามาดูค่ะ แล้วที่ท่านอยากให้คุณทำในตอนนี้เดี๋ยวนี้คืออะไร พลังงานของครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ ท่านอยากให้คุณทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ คืออะไร เป็นไพ่รวมนะคะเพื่อนๆเก็บเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งที่ท่านนะคะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ คืออะไรนะคะ แน่นอนค่ะ อดีตค่ะ ท่านอยากให้คุณทิ้งอดีตค่ะ อดีตที่เคยปิดกั้นความสำเร็จของคุณ ซึ่งเป็นอดีตที่คุณเดินจากมาแล้ว จนก่อเกิดเป็นพลังงานที่เรียกว่าไม่เปิดรับอะไรเลย ท่านอยากให้คุณปล่อยทิ้ง ท่านอยากให้คุณปล่อยสิ่งนี้ไปเถอะค่ะ เมื่อคุณปล่อยสิ่งนี้ได้ คุณตัดสิ่งนี้ได้ชีวิตของคุณจะพบกับความสวยงาม จะพบกับสิ่งที่เรียกว่าการเริ่มต้นใหม่ ถ้าใครบางคนเดินออกจากเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่คุณต้องสู้ทุกอย่างเพื่อลูก เพื่อครอบครัวโดยเป็นเสาหลักของครอบครัว ท่านอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่เป็นคุณจริงๆ คุณได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณอาจจะไปขอพรกับท่านก็ได้ ให้คุณนะคะมีสติปัญญาได้เริ่มต้นในทิศทางที่ดีนะคะ แม่หมอเคยทำที่คลิป YouTube นะคะ การขอพรที่ถูกวิธีนะคะ การขอพรที่ถูกวิธีทำแบบไหนนะคะ คุณอาจจะเคยพูดหรือกล่าววาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้คุณมีความเข้มแข็ง ให้คุณมีพละกำลังที่มีสติปัญญา ให้คุณหลุดพ้นจากบทบาทในสิ่งที่คุณนะคะ พยายามที่จะหลุดพ้นนั่นก็คือความทุกข์ คุณได้รับพรนี้นะคะ พรที่คุณขอ ซึ่งคุณอาจจะไปขอจากเทพที่คุณนับถือ ไปขอจากเทพที่คุณให้ความเคารพ หรือจะเป็นสายน้ำก็ได้ สายน้ำที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่คุณไปขอท่าน สิ่งนี้คุณจะหลุดได้ แล้วฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเองนะคะกงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนเวียนให้คุณเจอรักแท้ ให้คุณเจอคนที่เรียกว่าเข้ามาอุดหนุน หรือเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในบทบาทหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่คุณกำลังขอหรือสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งเป็นบทบาทที่คุณเคยบอกไว้กล่าวไว้ จะเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ ไม่นานค่ะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านอยากให้ทำก็คือมีอยู่อย่างเดียวคือการ ปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่คุณยึดติด ซึ่งเป็นในอดีตที่คุณปิดกั้นโอกาสดีๆของตัวเองนั่นเองค่ะ แม่หมอไม่รู้นะคะว่า สิ่งที่คุณทุกข์แล้วทำให้คุณมองโลกในแง่ร้ายแล้วทำให้คุณต้องปิดตัวเองไปเลยคืออะไรแต่คุณต้องเอาสิ่งนี้ออกจากจิตวิญญาณของคุณแล้วคุณจะพบกับสายรุ้งพบกับชีวิตใหม่พบกับตัวเลือกฟังเสียงสัญชาติตัวเองนะคะ เสียงสัญชาตญาณของคุณเขาจะแม่นยำกับคุณมากเพราะทำงานคู่กับโชคชะตา โชคชะตาเข้ามามีบทบาทช่วยให้คุณนะคะได้เจอสิ่งที่ดีนั่นก็คือพรที่คุณขอหรือสิ่งที่คุณได้วิงวอนบอกกล่าวหรือสิ่งที่คุณได้สะสมบารมีกระทำมานี่คือสิ่งที่ท่านอยากให้คุณทำก่อนที่คุณจะได้รับความโชคดีนะคะ มาดูค่ะว่าครูบาอาจารย์อยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณในท้ายคลิปนี้นะคะ ความหนักแน่นโอ้ยเห็นไหมสุดยอดไพ่แม่นยำมาก สิ่งที่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ท่านอยากจะแนะนำให้คำแนะนำกับคุณนะคะท่านอยากจะบอกคุณว่าคุณจงเป็นคนที่มีความหนักแน่นในตัวเองถ้าคุณไปฟังในหลายๆคลิปที่แม่หมอทำคุณจะรู้วิธีนะคะคือความหนักแน่นคืออะไรความหมายที่ลึกซึ้งมากถ้าคุณผ่านขบวนการความหนักแน่นนะคะคำพูดจริงๆคุณมาพร้อมกับความโชคดีนะตั้งแต่อดีตชาติของคุณคุณสะสมบารมีมาเยอะค่ะแล้วคุณก็จะสมหวังในความรักด้วยเพียงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือนคุณแค่ให้คุณนะคะจงมีความหนักแน่นกับตัวเองนะคะอย่าอ่อนไหวกับความรักนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะรู้ทุกอย่างเก่งทุกอย่างสัญชาตญาณแม่นยำรู้เท่าทันผู้คนแต่มาตกไม้ตายตรงที่ขอโทษค่ะแต่มาตกเขาเรียกอะไรตกม้าตรงที่ <laughs> ห้ามพูดคำนั้นใช่ไหม แต่มาตกตรงที่เรียกว่าเรื่องความรักค่ะความรักจะทำให้ชีวิตของคุณอ่อนแอชนิดที่เรียกว่า โอ้โหสร้างทุกอย่างมาเก่งทุกอย่างอะไรลำบากอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณจะไม่เคยย่อท้อแต่พอมีเรื่องความรักเท่านั้นล่ะค่ะไม่ว่าจะรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องรักทุกคนค่ะแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณลืมคือตัวเองค่ะ จะทำให้คุณนะคะ อ่อนแรงจะทำให้คุณหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะสู้ได้อีกแล้วเหมือนสูญเสียทุกอย่างในความเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นท่านอยากจะเตือนคุณเพียงแค่ว่าเรารักใครได้เราให้ความรักดีๆเป็นสิ่งที่สวยงามแต่เราก็ต้องรู้จักคำว่า เส้นบางๆนะคะก็ต้องรู้จักขอบเขตในสิ่งนั้นเหมือนการให้และรับต้องเท่ากันนะคะไม่ใช่เราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวเขาจะเอาเปรียบก็ยอมยอมเพราะรักยอมเพราะรักเพราะรักทำทุกอย่างอย่าทำแบบนั้นค่ะเท่ากับเป็นการสร้างวิบากกรรมให้กับตัวเองรักที่ถูกต้องต้องรู้จักการให้และรับถ้าวันหนึ่งเราทำดีที่สุดแล้วเขาไม่หิวไม่เห็นคุณค่าเราเขาออกไปจากชีวิตเราก็ถือว่าเราหมดเวรหมดกรรมคนดีๆก็จะเข้ามาค่ะเพื่อนๆถ้าเรา ทำดีที่สุดจะไม่มีอะไรที่เรียกว่าเสียดายหรือเสียใจนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือนคุณแค่เรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องความรักนี่แหละค่ะ ท่านเป็นห่วงคุณนะคะ จริงๆ ความโชคดีในอดีตชาติคุณมีค่ะ โอ้โห เหมือนเมื่อกี้เลยที่คุณจะต้องตัดบทบาทนั้นให้ได้ แล้วโอกาสดีๆของคุณจะเข้ามาฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณนะคะ ช่วงนี้เซนส์สัมผัสคุณนะแม่นยำมากๆ คุณจะมี guideline ถ้าคุณมีปัญหาทางด้านความรักทางด้านการเงินหรืออะไร จะมี guideline จากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ guideline ให้คุณนะคะ จะพาคุณไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่ช่วงนี้ให้อยู่ในความหนักแน่นนะคะ ฝึกฝนสมาธิก็ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ